สวัสดีค่ะ โอ้ลาแล้วมาลาแล้ว
พระเจ้าได้เสียเงินค่าผูกแขนขึ้น
เขาถ้าไม่กลับเขาจะเอา
ไม่เปลี่ยนวัดก่อนขึ้นรถเลยก่อนขึ้นรถเลย
ยายสมรลาแล้ว
เดี๋ยวแกไม่กลับ เดี๋ยวแกไม่กลับ
ลุง เพิ่นท่วงคาผูกแขนบ่เศร้าบ่เลิกเพิ่นอยากให้ยายกลับบ้าน
เออก็แม่นแล้วเนาะ
ช่วงบ่ายเดี๋ยวลุงพาเมื่อ จะไป คำนวณเล็กกับเขามืดครับ
ส่วนเล็กเพราะว่าเราจะเป็นทางเล็กแต่ว่าส่วนเล็กเขาจะมาส่ง
เลยปังเด้อแล้วไปตามข่อยชั่วมือนะกินเก่า ข่อยบ่ทันบ่อย่าโลด
เดินทางปลอดภัยนะ
จ้า
ละ เรื่องมันนี่ได้มีบ่
เรียบร้อยไปแล้ว
กะ
เดี๋ยวรบกวนเสือนะเสือ
สิไปวังเยี่ยมน้ำกันนั่นแหละ
อืม
ไปน้อยนึงแล้วก็ตะเลิดไปเลย
ได้จ้าโอเค
แต่ลุงยุ่งยากก็เลยลาเพิ่นก่อน
จ้าจ้า
เพราะว่าไปหุ่นแขกหลายเนาะ
จ้า
แล้วก็ลาเพิ่นเลย
ค่ะค่ะ
เป็นทางการป้าคอยสิไล่บอกเอาขันเพิ่นพอลงมา ป้า
จ้าจ้า
บอก
ขอกอดพี่สมรหน่อย
ได้
มารอบนี้คุ้มนะพี่สมร
คุ้ม
คุ้มคุ้ม
สวย
อืม
ได้สัมภาษณ์เป็นนางออกกล้องต่างประเทศ
ใช่ใช่
โอ้ยดีใจ
โอ้โหเฮลั่นเฮลั่นบางปู่
ดีใจดีใจ ลูกคอยเนี่ยดีใจก็มูนี่ จะเป็นลูกเคยกันไหนดีใจโอ้ย
เป้าไปเป้าเอาให้เจ้าไป
พี่สมรก็ดีใจเนาะได้ออกกล้องต่างประเทศแล้วเนาะ
ได้ออก
โอ้ยสวยด้วยวันนี้ อยู่กับดอกไม้ด้วย
โอ้ยอยู่กับดอกไม้เขาสัมภาษณ์โดนนึง
นี่นะย่าย่า
ยายรีรถแม่
ไม่เขาไปตัดทิ้งหมดเขาไม่เอาไว้
เพราะว่าเขาถ่ายไป2 วันเนี่ยออกอากาศประมาณ 5-10 นาทีเท่านั้นยายสมรก็ตัดทิ้งหมดเลย ถ้ายายอยากให้เขาไม่ตัดออกยายก็จ่ายเขา2-3 แสนเขาจะ
เออ
ไม่เป็นไรค่ะได้ออกกล้องทั่วโลกแล้วก็โอเคแล้ว คุ้มแล้วค่ะ
คุ้มแล้ว
สัมภาษณ์ส่วนตัวด้วยนะคะ ตั้ง10 กว่านาที
เหลือเขาสัมภาษณ์อะไรเขาสัมภาษณ์อะไร
สัมภาษณ์ตั้งแต่สมัย
เดี๋ยวเสือจัดการให้โอนมาให้เสือ2-3 แสนเดี๋ยวเสือจัดการให้เร็ว
เร็ว
เดี๋ยวออกสื่อนอกแล้ว
ก็ได้ออกแล้วไง
เขาจะตัดออกถ้ายายไม่ให้ค่อยไปดำเนินการต่อ
โอ้ยเขาทำเรียบร้อยแล้ว
อืม
ไม่ตัด
เมื่อกี้เขาบอกว่าไงได้แอน
No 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 you
เมมเต็มใช่ไหม
เมมเต็ม
เมมเต็มเออ
เขาตัดยายสมรออก
อันนั้นเมมเต็มตอนอยู่กับลุง ไม่ใช่อยู่กับยาย ของยายเรียบร้อย
อ้าวลุงจะขับรถไถแล้วลุงจะขับรถไถแล้ว
แอคชั่นแล้วก็
ลุงก็จะไปกับรถ
มีพุทราด้วยนะ โอ้กล้องไปกับลุงด้วยนะ
วางสายยางไง เออวางสายยางจากรดน้ำต้นไม้ก็มาจับไม้กวาด เก็บกวาดนู่นนี่นั่นจับไม้กวาดหรือสะพายเครื่องตัดหญ้าคือลุงไม่ปล่อยให้เวลาว่างเลยทำงานตลอดตื่นค่ะ ตื่นแล้วทำงาน
This is why I have these
ค่ะตื่นมาแล้วทำเลย
Yes, thank you.
แต่ไม่รู้ว่าหลัง
I'll have to buy a new one.
ก็ใจดีใจ
เขาจะไปปลูกไว้อีกเหรอ
เผื่อกันมันหลุดมันจะได้ไม่ลงพื้น หล่นลงมาห้อยกับไอ้นี่ก็ยังดี
เนาะโอเค
อ่า
We are upgraded today.
ไอเดีย ไอเดีย ไม่พูดไอเดีย
อะไรไอเดียกูดไอเดียอะไร
เดี๋ยวก่อน
พูดไอเดียก็จะกระดาษ
ฉลาดแต่คนฉลาดก็น่ะคนฉลาดก็ล่ะคนผู้ผูกไว้
เดี๋ยวตอนลุงออกรถเลยเดี๋ยวว่าเขาจะชวนถามจะถามแล้วลุงจะทำอะไรต่อไปครับ
นี่นะติดกล้องแบบนี้เลย นี่ใส่กล้องแบบนี้เลย เขาจะไปน
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปส่งมาได้ เย็นๆค่อยไปส่ง
ขับเร็วไหมครับผมเดินตาม ผมก็เดินตามแป๊บนึงเลยเดี๋ยวขึ้นรถ
ผมเชื่อว่าพี่จะต้องเปลี่ยนใจแน่นอน
ำมันสั่นเด้ มันสะเทือนเนาะ
นอกจากว่า พี่ได้บางส่วนปุ๊บพี่ขึ้นรถสี่ประตูอ่ะ มันจะสะดวกกว่า
ไม่ต้องตลอดทางใช่ไหม
โอ้ถ้าวิ่งไปตลอดทางมันเชื่อพี่จะขออนุญาตลงขออนุญาตลง
วิ่งกี่กิโลครับไปไกลไหม
ไปบ้านนี่ก็
อืม
ถึงไหม10 กิโล ฮะ
เพราะว่าถึงไอ้หนองแวงก็10 12นั่นนะลุงถึงหนองแวง
ประมาณ20
19กิโลนั่นแหละ
แล้วยังไงมันจะมีแบบว่าปื้อมาฉกมันไงแล้วก็บอกจอดก่อนแล้วก็ขอถอดนู่นนี่นั่น
ลองดูลุง แกอยากลองดู
เขาบอกลุงให้จอดแล้ว
Can I pull you guys back for 5 seconds?
ไปได้เลยครับ
เออ เออแกตอบแย่แย่อย่างเดียวเลย เออไอเรายังไม่รู้เรื่องเลย
วันตอนนี้ทำอะไร
ก็ เรียกว่า ชีวิตประจำวันผมอะเนาะผมก็จะทำอยู่อย่างนี้ตลอดเพราะว่า ถ้า งานไหนที่ผมจะต้องเดินทางเนี้ย อย่างวันเนี้ยจะไปที่บ้านปู่กับย่าบ้านพ่อ เพื่อที่ไปทำบ้านให้มันเสร็จ นะเพราะว่า ภารกิจตรงนี้ก็ ปล่อยไว้ก่อน เพราะว่าต้องไปทำตรงนู้นให้เสร็จก่อนเดี๋ยวกลัวฝนตก เดี๋ยวปู่กับย่าจะไม่มีที่อยู่ ครับ
ภารกิจวังเยี่ยม เปลี่ยน บ้านให้ปู่ย่า
ว่าพี่จะต้องเปลี่ยนใจแน่นอน
เขาจะเปลี่ยนใจไหม เราไม่รู้นะ โอ้ ขึ้นไปแล้ว
ไม่มีครับรถไถยังมีที่นั่น นอกจากจะเกาะเพื่อนผมไปอ่ะ
<laughs> ไปแล้ว
พี่จะนั่งฝั่งนี้เหรอ
นักข่าวไปด้วยนะขึ้นไปด้วย โอ้ <laughs> สู้ฮะสู้มากเลย นะโอ้โห
แคนเทล แคนเทลนะแคนเทล
นะ ภารกิจ
ตัวแล้ว
ไปวังเยี่ยมนะคะ เรียกว่าเกาะติด การทำงานนะคะของลุงจ้าง ว่าลุงจ้างทำอะไรบ้างนะคะ มีกล้องตั้งหลายตัวเลยนะตอนนี้ ลุงช่างก็ขับรถไถไปนะ เอา อย่าบอกนะจะขึ้นอีกคนหนึ่งนะไม่ได้แล้วตอนนี้
ระดับ8อ่ะ ว่ามันมี8เกียร์
ต้องถอดแล้วตอนนี้ <laughs> ต้องถอดแล้วนะคะเปลี่ยนใจแล้วถอดถือมือเลยตอนนี้ เมื่อยก็ต้องหยุดก่อน <laughs> นะ โอเคไปแล้วไปแล้วพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ